นวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้นโยบาย สาม สร้าง ประเภทครูผู้สอน ระดับปฐมวัย ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล เอส ดี บี ซี
ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวจันจิรา จำปีกลาง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านกระสัง เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี สอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต สอง ความเป็นมาและความสำคัญ การพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล เอส ดี บี ซี เป็นการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในกิจกรรมประจำวัน ที่เด็กสนใจและปฏิบัติเป็นประจำ เพื่อพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย เก้า ทักษะ ได้แก่ ทักษะการจำเพื่อใช้งาน ทักษะการยังคิดไตร่ตรอง ทักษะการยืดหยุ่นความคิด ทักษะการใส่ใจจดจ่อ ทักษะการควบคุมอารมณ์ ทักษะการกำกับตนเอง ทักษะการริเริ่มและลงมือทำ ทักษะการวางแผนจัดระบบและดำเนินการ และทักษะการพากเพียรมุ่งสู่เป้าหมาย จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัยบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล เอส ดี บี ซี สอง เพื่อปลูกฝังเจตคติที่ดี ให้กับเด็กปฐมวัยเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายการดำเนินงาน หนึ่ง เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านกระสังภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ แปดสิบ มีทักษะสมองอย่างน้อย สี่ ทักษะ สอง เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านกระสังภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ หนึ่งร้อย มีเจตคติที่ดีต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการผลิตงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานนวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรและคู่มือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี เกี่ยวกับหลักการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัย สอง ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับหลักการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย สาม ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี ที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ สร้างโมเดล เอส ดี บี ซี และนำกิจกรรมที่ออกแบบเข้าไปเชื่อมโยงกับโมเดลที่สร้างขึ้น และ ห้า ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย พร้อมทั้งแบบประเมินทักษะสมองเด็กปฐมวัย บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้เด็กได้มีส่วนร่วมและมีโอกาสในการเลือกกิจกรรมด้วยตัวเด็กเอง การดำเนินงานตามกิจกรรม โดยใช้วงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ ขั้นตอนการวางแผน Plan หนึ่ง ออกแบบกิจกรรมและกำหนดเป้าหมายของกิจกรรมการพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล เอส ดี บี ซี โดยนำกิจกรรมที่เด็กได้ปฏิบัติอยู่แล้วในกิจวัตรประจำวัน และกำหนดกิจกรรมเพิ่มเติมตามที่เด็กสนใจ ใช้เวลาในการดำเนินกิจกรรมในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ประเมินทักษะสมองเด็กปฐมวัย เก้า ทักษะ หลังทำกิจกรรม สาม ประเมินความพึงพอใจเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล เอส ดี บี ซี ขั้นดำเนินการดู ดำเนินกิจกรรมตามโมเดล เอส ดี บี ซี กิจกรรมที่ หนึ่ง S Save กิจกรรมการออมทรัพย์นักเรียนประจำวัน คือ การเก็บสะสมเงินจากการให้ของผู้ปกครอง โดยการฝากออมทรัพย์ทุกวันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทำให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้การออมเงินรู้จักความพอประมาณ ความมีเหตุผลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่สอง ดี ดูที่ กิจกรรมเวรรับผิดชอบห้องเรียน คือกิจกรรมที่เด็กๆ และครูปฐมวัยร่วมกันกำหนดขึ้น เพื่อฝึกให้เด็กได้รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ รู้จักช่วยเหลือและทำกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จตามกิจวัตรประจำวันและงานที่ได้รับมอบหมาย ทำให้เด็กมีภูมิคุ้มกันที่ดี สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่ สาม B Balance Nature กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวจากขวดมหัศจรรย์ คือการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์อย่างรู้คุณค่า สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักความมีเหตุผล ความพอประมาณ และกิจกรรมที่ สี่ C Culture กิจกรรมการร่วมงานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น จะทำให้เด็กมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เกิดคุณธรรมในใจตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ขั้นตรวจสอบและประเมินผล เช็ค จากการพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล เอส ดี บี ซี ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านกระสังในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาพบว่าเด็กมีความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวเองอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สังเกตสมุดบันทึกการออมทรัพย์นักเรียน การมีความรับผิดชอบทำเวรประจำวันในห้องเรียน การนำเสนอและการบันทึกผลการปลูกผักสวนครัวจากขวดมหัศจรรย์ของเด็กทุกๆสัปดาห์ และการให้ความสำคัญโดยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ขั้นปรับปรุงและพัฒนา จากการพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล เอส ดี บี ซี ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านกระสังในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ทราบว่ายังมีกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาทักษะสมองเด็กปฐมวัย เช่น กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน กิจวัตรประจำวันอื่นๆอีกหลายกิจกรรม ซึ่งคุณครูปฐมวัยจะนำไปเพิ่มเติมในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะสมองให้กับเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านกระสังต่อไป ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านกระสัง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสอง คน มีทักษะสมอง สี่ ทักษะขึ้นไป จำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม สอง เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านกระสัง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสอง คน มีเจตคติที่ดีต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้สอนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีมาก ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ ผู้นำเสนอผลงาน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน อย่างสูงยิ่ง